สวัสดีครับ ผมนายฉัตรมงคล พลพงงา ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครับสำหรับการนำน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน และการใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งการจัดการเรียนการสอนนะครับในเทอมนี้จะสอนในสาระเศรษฐศาสตร์นะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับซึ่งเป็นหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก็จะนำหลักคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาน้อมนำให้กับนักเรียนในการปฏิบัติตน ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่างเช่นกับผมในเทอมนี้จะให้นักเรียนทำโครงงานเรื่องพอเพียงเพียงพอน้อมนำหลักคำสอนของพ่อสู่ชีวิตที่พอเพียง ซึ่งเป็นการศึกษาค้นคว้าภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย ในเรื่องการใช้ขี้ไต้จากต้นยางนานะครับ ซึ่งเป็นการเรียนรู้จากปากชาวบ้านนะครับ แล้วก็ในสังคมของชนบทในโรงเรียนของเราเป็นสังคมเกษตรกรรมเป็นส่วนมากนะครับ จะส่งเสริมให้นักเรียนนำหลักคำสอน อย่างเช่นการปลูกผักสวนครัวนะครับ ใช้ในการประกอบอาชีพ ในการประกอบอาหารนะครับ โดยส่วนตัวได้นะครับ แล้วก็จะน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จะส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้นะครับ มีคุณธรรม เป็นคนมีคุณภาพนะครับ แล้วก็มีหลักในการบริหารจัดการที่นำไปสู่ความสำเร็จ และการพัฒนาที่ยั่งยืนได้นะครับ